สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เป็นเรื่องราวของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ล่าสุดคุณพิธาได้มาออกรายการแฉเมื่อวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา ก่อนวันเกิดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จะถึงในวันที่ 5 กันยายนนี้ ต่างก็มีชาวโซเชียลและแฟนคลับเข้ามาอวยพรวันเกิดให้คุณพิธากันอย่างล้นหลาม เช่นเดียวกันกับมดดำคชาภา พิธีกรชื่อดัง ได้ยกเค้กเซอร์ไพรส์กลางรายการแฉ เมื่อคืนวันที่ 4 กันยายน พ.ศ. 2566 พร้อมกับโผกอด โดยมดดำบอกกับพิธาว่า อันนี้ฝากไปให้พี่พิมแล้วกัน ตั้งใจทำมากๆ เป็นเค้กวันเกิดคุณ ขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ทิมหวังไว้ตั้งแต่เด็กๆ อยากจะเห็นวันนั้น วันที่ทิมเป็นนายกนะทิมนะ นี่เค้กฝากไปให้หลาน ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ประเทศไทยนี้มีคนชื่อทิมพิธา ขอบคุณมากๆ ฝากไปให้หลานนะ และอีกอย่างตุ๊กตาของคุณ ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอให้คิดอะไรก็ประสบความสำเร็จนะน้อง เรียกได้ว่าซีนนี้เล่นเอาแฟนคลับถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ